สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ ราคาโปรโมชั่นครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระสังกัจจายเนื้อตะกั่วครับ เป็นเนื้อตะกั่วที่เก่านะครับ มันไม่ค่อยชัดเลย องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็น ฤาษีท่ามะคอย ท่ามะไฟครับ เป็นพระหล่อโบราณครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับเป็นพระหล่อโบราณดินเบ้ายังอยู่เลยนะครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งเนื้อทองเหลืองครับ ไม่ค่อยชัดเลย แป๊บนะครับ ดูหน้าดูตา ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑไหมครับอย่างนี้เป็นเนื้อดินครับ เป็นเนื้อดินที่เก่านะครับ ดูตามซอกครับดูพิมพ์เลย คมชัดครับ รอยอุดเดิมๆเลยครับพระยังสวยอยู่เลยนะครับ ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ1,000ครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดกุกุกุกรุอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูพิมพ์ครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ พี่ดูตามซอกดินเบ้าครับ ดูหน้าดูตาพี่ว่าดูเป็นธรรมชาติไหมครับ อาจจะรอไม่สวยหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระสังกัจจาย เนื้อทองผสมครับ ดูหน้าดูตาดูความเก่าดูกระแสโลหะครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อโบ้ยครับ ขี่กวางว่าขี่วัวว่าขี่ควายไม่รู้ครับ นี่ ขี่อะไรครับอย่างนี้ พี่ลอง search ใน Google ดูนะครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญคมหลวงชุมพรครับ เขตอุดมศักดิ์ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ แต่พี่ดูตัวหนังสืออะไรคมชัดครับ ดูด้านหลัง เป็นตอกโค้ดข้างหลังเป็นหลวงปู่สุขครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา เนื้อสำริดไหมครับอย่างนี้ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ดูตามซอกครับ รอยตะไบอะไรเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อโตบ้านกล้วยครับ เป็นพระหล่อโบราณครับ พี่ดูเนื้อครับ อย่านั่งหลังครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูกระแสโลหะ ดูความเก่าครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ พี่ดูเอาเองครับ มือจะสั่นๆหน่อยนะ รอยใช้รอยแขวนมาเลยครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดกุกุกุหนองมนไหมครับ พี่ดูความเก่าครับเป็นเนื้อตะกั่วครับ ดูไข่ตะกั่วขึ้นครับ องค์นี้ขอ 1,100 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ครับ ไม่ทราบที่นะว่าที่ไหน แต่ดูความเก่าครับ ยันด้านหลังอย่างนี้ครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินศิวลีของหลวงพ่อกวยครับ เป็นเนื้อดินที่เก่านะครับ ดู พิมพ์ลายคมชัดครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์บีครับ พี่ดูเนื้อดูดินขี้เบ้าครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูหน้าดูตาครับ เป็นพิมพ์บี ดูด้านหลังครับ คราบดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ ช่อดูอยู่ด้านล่างครับ องค์นี้ขอ2,500ครับ ต่อไปครับ เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยครับเป็นพิมพ์เล็กครับ พิมพ์หาใน Google ได้เลยนะครับ พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดไม่รู้ออกวัดไหนครับเป็นเนื้อว่านครับ ชัดเจนนะครับผมว่าเป็นรอยลายนิ้วมือครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดทะเลซุงครับ พี่ดูหน้าดูตาดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ ปี07ครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับเป็นพระชัยครับ แต่พี่ดูเป็นความดูความเก่าครับ ดูตามซอกดูหน้าดูตา ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงครับ พี่ดูเนื้อลักเนื้ออะไรครับ ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ แล้วก็ เป็นนางพญาหลวงพ่อกวยครับ เป็นพระเนื้อดินครับ องค์นี้ขอ800ครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวด เนื้อว่านปี97ไหมครับอย่างนี้ อาจจะไม่สวยนะพี่ดูหน้าดูตา เนื้อออกจะขาวๆเทาๆนะครับ ผมว่าดูเป็นธรรมชาตินะครับ พี่ดูครับ องค์นี้ขอ800ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ